เราฟังอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าคำพูดจะออกไปเกี่ยวกับกระจายเข้าไปเรื่องของคำนะครับครับก็เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ครับได้ อู้และชี้แจงในเรื่องน้ำท่วม
ท่านประธานนะคะ วันนี้นะคะที่เรามาประชุมกันที่นี่นะคะเราจะเป็นการประชุมเพื่อรับรองนะคะ รับรองรายชื่อของผู้ประสบภัยนะคะ ตามที่เราไปตรวจรายชื่อตะกี้นะคะ น้องขออนุญาตสอบถามก่อนชุมชนรถไฟมีไหนพ้องค่ะน้องขออนุญาตยกมือกัน ชุมชนรถไฟอยู่ฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก่อนเราทำประชุมประชาคมนะคะเราจะแยกชุมชนกันทำเนาะชุมชนหนองประทีปอยู่ฝั่งนี้เนาะเจ้าชุมชนหนองประทีปนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยืนอยู่ข้างหลังนะคะตอนที่เราทำประชาคมเนาะน้องจะรบกวนย้ายมาอยู่ฝั่งเฮากำนะคะ ในวันนี้นะคะเป็นการดำเนินการประชุมประชาคมนะคะ เราจะเริ่มประชุมกันตอนเวลา 10:10 น.นะคะ โดยจะมีน้องนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเรานะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการประชุมนะคะ มีราษฎรนะคะ มีชาวบ้านชุมชนผู้ยื่นคำร้องเนาะที่มาเข้าร่วมประชุมในวันนี้นะคะ ของชุมชนรถไฟสามัคคีมีจำนวน 136 คนนะคะ ชุมชนหนองประทีปนะคะ มีจำนวน 179 คนนะคะเดี๋ยวต่อไปน้องพูดนะคะ จะได้ เล่าความเป็นมาเป็นไปก่อนนะคะ บอกความเป็นมาก่อนว่า เหตุใดเราถึงมาประชุมประชาคมในวันนี้นะคะ
เจ้าตอนนี้ร่องมรสุมนะคะกำลังค่อนข้างอ่อนแรงเนาะค่อนข้างแรงพัดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยนะคะและในอ่าวไทยตอนบนโดยลักษณะเช่นนี้ทำให้เกิดบริเวณภาคเหนือที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงเพิ่มขึ้น เข้าท่วมในเขตพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่เป็นวงกว้างเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2567 นะคะ ซึ่งภัยดังกล่าวเป็นสาธารณภัย ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือน เทศบาลนครเชียงใหม่ได้รายงานด่วนสาธารณภัยเหตุอุทกภัยที่อำเภอซ่าเมื่อวันที่ 3 เดือนตุลาคม 2567 และกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ได้มีประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยและเขตที่การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในแขวงกวิระตำบลวัดเกต ตำบลหนองหอย ตำบลท่าศาลา ตำบลฟ้าห้าม ตำบลหนองปลาคั่ง โดยประกาศเมื่อวันที่ 3 เดือนตุลาคม 2567 นะคะ ตามประกาศจังหวัดเชียงใหม่เรื่องเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน อุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ด้วยจังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกานะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จึงประกาศให้พื้นที่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ แขวงนครพิงค์ แขวงเม็งราย และแขวงกาวิละ เป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ซึ่งส่วนราชการ หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนเข้าดำเนินการช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่นะคะ โดยประกาศไปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2567 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 เห็นชอบและอนุมัติตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ ขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน 2567 นะคะ โดยมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนับตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 ครัวเรือนละ 5,000 บาท โดยจำเป็นต้องเข้าหลักเกณฑ์คือครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนจากกรณีน้ำท่วมขังตั้งแต่ 1 วัน ภายใน 24 ชั่วโมง และไม่เกิน 7 วัน และทรัพย์สินเสียหายหรือน้ำท่วมขังติดต่อกัน 7 วัน แต่ไม่เกิน 30 วัน ซึ่งต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยเป็นประจำ ในพื้นที่ที่ได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย และหรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ประกอบกับมติครม.วันที่ 8 ตุลาคม 2567 ที่ประชุมครม.ได้อนุมัติตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ ทบทวนหลักเกณฑ์เยียวยาจ่ายเงินช่วยเหลืออุทกภัย โดยเปลี่ยนเป็นช่วยเหลือแบบเหมาจ่าย อัตราเดียวครัวเรือนละ 9,000 บาทค่ะ ภายใต้กรอบวงเงินตามมติครม. 17 กันยายน 2567 คือจำนวนเงิน 3,045 ล้านบาทเจ้า เทศบาลนครเชียงใหม่จึงได้มีประกาศให้ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในปี 2567 ได้ลงทะเบียนขอรับการช่วยเหลือผ่านทางเว็บไซต์ flood67.disaster.go.th และบอร์ด Health Register และยื่นคำร้องด้วยตนเองที่จุดบริการรับคำร้อง 27 จุดในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ตั้งแต่วันที่ 15-18 ตุลาคม 2567 เจ้า
ค่ะและหลังจากการประชุมประชาคมในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีรายชื่อตามแบบคอหนึ่งที่มีตำบลเนาะก็ขอเมื่อไปผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะ มีใครที่ยังไม่ได้ผูกเพื่อบอกก็ค่ะ ผูกกับเลขบัตรประชาชนไม่ใช่ผูกกับเบอร์มือถือนะคะ เพราะว่าในการคีย์ข้อมูลการจ่ายเงินค่ะ รัฐบาลจะใช้เลขบัตรประชาชนของเราเข้าไป แล้วมันจะไปเข้าในส่วนของตัวเราเลยเพิ่นบอกใช้เลขบัญชีธนาคารหรือเบอร์มือถือที่เขาให้ไปนะคะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ผูกเนาะน้องจะขอรบกวนไปผูกไว้นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราประชุมรับรองแบบนี้แล้วนะคะ ในส่วนของเทศบาลค่ะจะนำรายชื่อเสนอนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะคะ ในฐานะผู้อำนวยการท้องถิ่นพิจารณาลงนามรับรองข้อมูล รับรองผู้ประสบภัยตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ จะนำส่งให้กับอำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอเมืองเชียงใหม่ พิจารณาและนำเข้าที่ประชุมของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนะคะ ซึ่งหลังจากวันนี้แล้วนะคะ ในส่วนที่เจ้าหน้าที่ลงมา เจ้าหน้าที่ต้องที่จะทำรายงานเสนอนายกนะคะ เพื่อส่งเข้าที่ประชุมอำเภอในวันพรุ่งนี้เนาะแล้วอำเภอก็จะส่งข้อมูลเข้าจังหวัดเหมือนกันค่ะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เราทำเสร็จเร็วเลย
อืม
เร็วเนาะและเดี๋ยวต่อไปนะคะ น้องจะขออนุญาตเอาในส่วนของชุมชนรถไฟก่อนนะคะเนาะชุมชนรถไฟขออนุญาตยกมืออีกทีค่ะ ตั้งแต่หลังนั้นไปเนาะ ชุมชนรถไฟนะคะ วันนี้ จากที่เทศบาลได้รับคำร้องนะคะหน้าที่บริการรับคำร้อง มีการยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือของชุมชนรถไฟสามัคคีนะคะจำนวนทั้งสิ้น 154 รายตามรายชื่อท1เนาะ ทีนี้มันจะมีในส่วนของรายการบ้านเลขที่ซ้ำกันค่ะ ถ้าใครได้ไปเปิดดูในส่วนของกระดาษเนาะจะเห็นในช่องหมายเหตุก็จะมีบอกว่าบ้านเลขที่ซ้ำกัน2รายการ3รายการค่ะน้องจะขออนุญาตสอบถามก่อนว่าเจ้าตัวก็มาก่อนนะคะนายปรีชาสนิทพันธ์ ค่ะ คนที่สองนางสาวเฟื่องรัตดา คนที่สามนายธนันทร มาก่อนค่ะสามคนนี้ค่ะ ในระบบขึ้นว่าเป็นบ้านเลขที่เดียวกัน
อืม
ในระบบแจ้งว่าเป็นบ้านเลขที่เดียวกัน เป็นบ้านเลขที่เดียวกันก็ค่ะ บ้านเลขที่เดียวกันเป็นสามคนเลยค่ะ มันเป็นบ้านขยายได้เลย วันนั้นไม่ได้ส่งเอกสารคือน้องขอรบกวนสามคนมาตั้งหน้าที่กันค่ะ ก็ขอบ้านหลังที่สองนะคะ บ้านเลขที่ 105/4 ค่ะ 105/4 คนแรกชื่อนางสิรินยา คนที่สองชื่อนางมาลีค่ะ มาปะค่ะ สิรินยาคือใครเอ่ย มาลีค่ะ
เนี่ยของจริงมันจะเป็นกรณีอย่างเนี้ย
อืมแน่นติงต้องอยู่กรณีเนี้ย ติงก็ดูว่ามันซ้ำกับใคร
เกลียดแต่เหมือนที่ทิ้งว่านั่นนะที่ว่าไปรษณีย์นั่นนะ
อืมเจริญเมืองอ่ะ อืม
แล้วมันไม่ใช่ผิดที่เขาหรือเปล่านะ
อืม แม่น
ถูต้องไปดูเอกสารก็
ขออนุญาตแจ้งอย่างนี้ค่ะ
ที่จริงแล้ว
ในบัตรประชาชนมัน
ทั้งสามรายน้อง
เจ้า
ก็มี
แจ้งว่า
หน้าที่
แล้วเนี่ยต้องเอามาเตะใส่กันละเออ
อยู่ในบ้านเลขที่เดียวกัน
เขาแบบพิมพ์จนเสี่ยงเลย
แต่บ้านที่อยู่เป็นบ้านไม่มีเลขที่ จะบอกว่าใดดีมันเป็นบ้านขยายเนาะคือบ้านเลขที่ หนึ่งจะมีบ้านหลายหลัง ค่ะ ซึ่ง
แต่ของตัวนี่ยังดีที่มัน
แต่ละรายเนาะได้ขอ
อ่า
มีบัตร
ประธานชุมชน
อืม
ประชาชนไปขอเป็น
นะคะรับรอง
เพิ่นไป
เลขที่
ว่าไม่มีเลข
ขอเพราะ
เก่า
ที่ให้แล้ว
ว่าตอนที่สร้างบ่ได้ทำอันนั้นไงบ่ได้ขอไง
ค่ะน้องก็เลยจะสอบถามในชุมชนรถไฟค่ะไม่เอาชุมชนรถไฟ
ในกรณีขยายเหมือนกัน
อืมแม่นขยายเหมือนกัน
อย่างเดียวนะ ชุมชนรถไฟค่ะในส่วนของสามคนนี้ชุมชนรับรองไหมคะรับรองข้อมูลให้ผ่านประชาคมในรอบนี้ไหมคะ ตรงก็ค่ะ ใครให้ผ่านหนูขออนุญาตยกมือหน่อยนะคะชุมชนรถไฟค่ะ
อ่ามันต้องขอชาวบ้านช่วยไงเพราะว่าอ่า
ชุมชนรถไฟนะคะของสามรายนี้นะคะสามรายนี้บ้านเลขที่
นะ
4 4 5 454/28นะคะเนาะสามรายนี้ผ่านที่ประชุมนะคะขอบคุณค่ะ
อืมมันต้องให้คนช่วย
ประชา
แม่น
บ้านเลขที่105/4ค่ะ
อยู่พื้นที่เดียวกันโฉนดเดียวกัน
อืม
แต่มันมีบ้านเก่าบ้านเก่าหนึ่งหลังเนาะ
อืม มันเฮาน่ะบ้านเก่า บ้านเก่าแล้วก็ขยายขยาย
โชคดีที่มันไปขอ
แต่ 19/1นั่นมันบ่ใช่เนาะ
ใช่
มันบ่ใช่จะอยู่ที่เดียวกัน
มันน่าจะไป
บ้านหลังเดียวได้แค่หนึ่งคน
อืม
ถ้ามีบ้านหนึ่งบ้านเลขที่แต่มีบ้านสองหลังอีกหลังนึงจะต้องกลายเป็นบ้านไม่มีเลขที่
อืม
แต่เนี่ยเขาแจ้งว่ามีบ้านหลังเดียวจะได้แค่สิทธิ์เดียวนะคะ
อืม หนึ่งหลังต่อหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งสิทธิ์เนาะ
ความว่าเดี๋ยวต้องเกี่ยวกับ น้องจัก
ของทั้งสองคนนะคะตกลงกันว่าจะให้พี่สิริญญายินดีสุขนะคะ
ก็แบ่งกัน
อืม
พี่เสื้อสีเหลืองแค่สิทธิ์เดียวนะคะและน้องจะขอมติในส่วนของที่ประชุมรับรองรายชื่อทั้งหมดค่ะยกเว้นในส่วนของ
อืม
คุณมาลียินดีค่ะงั้นเราขอมติของที่ประชุมถ้ารับรองน้องขอยกมือค่ะ ถ้ารับรองรายชื่อนะคะของชุมชนรถไฟหนูขอให้ยกมือหน่อยค่ะ งั้นหนูขอให้คนที่มีรายชื่อที่ผ่านรายชื่อแล้วนะคะไปผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะของชุมชนรถไฟเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยไว้จ้ะ
คุณมีบัญชีหลายบัญชีนะคะ อย่างเช่นมีบัญชีกรุงไทยออมสินไทยพาณิชย์นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเอาไปผูกกับบัญชีกรุงไทยพี่น้องให้เอาสมุดบัญชีกรุงไทยกับบัตรประชาชนนะคะไปผูกที่ธนาคารนะคะไปธนาคารแล้วบอกเขาว่าขอผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนี่นะคะ เนาะ ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของชุมชนหนองประทีปนะคะชุมชนหนองประทีป ตามที่เทศบาลได้รับคำร้องนะคะได้ดำเนินการรับคำร้องที่สุสานวัด สุสานหนองประทีปนี้นะคะมีผู้ยื่นคำร้องจำนวนทั้งสิ้น306รายนะคะ306ราย ตอนนี้มีรายการบ้านซ้ำอยู่5บ้านเลขที่ค่ะตอนนี้มีรายการบ้านซ้ำอยู่5บ้านเลขที่ หนูจะสอบถามมติที่ประชุมค่ะว่ามติที่ประชุมจะรับรองในวันนี้เลย และตรวจสอบในวันนี้เลยหรือมติที่ประชุมจะยกยอดไปในคราวถัดไปแล้วให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูก่อน
วันนี้เลย
เสนอความเห็นได้ค่ะลุกขึ้นเสนอความเห็นได้เลยค่ะ
เอาวันนี้ให้เสร็จเลยนะคะ
เสร็จเลยเนาะจ้ะงั้นเดี๋ยวเราไล่ไปตามบ้านเลขที่เลยนะคะในส่วนของบ้านเลขที่ซ้ำเนาะ
อืม ก็เสียเวลามาแล้วอ่ะอืม
บ้านเลขที่แรกนะคะ163ถนนอนุวิถีค่ะ คนแรกนะนางจิตบรรจงค่ะมาไหมคะ
ไม่ได้มาครับพอดีบ้านบริเวณหลังนั้นนะครับจะเป็นบ้านเช่าเนาะมันจะมีบ้านใหญ่แล้วก็จะมีห้องเช่าซึ่งใช้บ้านเลขที่
ของผมอยู่บ้านเลขที่อะไรเอ่ย
163
ผมอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะผมยื่นไหมคะยื่นใช่ไหมผมเป็นบ้านหลักใช่ไหมผมเป็นเจ้าของผู้ให้เช่าหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่ไม่มีเขาไม่มาใช่ไหม
ใช่ครับแต่เขามอบอำนาจกับ แนบหนังสือรับรองพร้อมกับชื่อพร้อมกับบัตรประชาชนเอกสารมาในวันที่แรก
หมายถึงว่าผมเป็นคนยื่นแทน
เขาแนบมาให้ทุกห้องแล้วก็ทุกบ้าน แต่บ้าน163ที่ให้สิทธิ์จะมีสามห้องเช่านะครับแล้วก็บ้าน
แล้วเขามีสัญญาเช่าให้มาด้วยไหม
ใช่ครับแนบ
อืม
คนชื่อจิตบรรจงเขาอยู่ห้องอะไรคะ
น่าจะ
ไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวพี่ก็ไปใส่ข้อมูลในระบบของปภค่ะ
มันจะมีห้องเช่าอยู่4ห้อง
คือมันจะต้องมีหมายเลขห้องด้วยเนาะเพราะการที่จะไม่ขึ้นรายการซ้ำมันจะต้องมีหมายเลขห้องระบุให้กับปภด้วยค่ะว่าเขาอยู่ห้องพักห้องอะไรเนาะเพื่อที่บ้านรายการมันจะไม่ซ้ำกันค่ะเพราะถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเราไม่สามารถระบุเลขห้องได้ตอนนี้ค่ะถึงจะอาจจะต้องขอยกยอดไปในรอบถัดไปเพื่อให้ตรวจสอบข้อมูลหรือที่ประชุมมีความเห็นว่าอย่างไงคะ
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะคะเพราะว่าในวันนี้ค่ะมติของที่ประชุมจะต้องเป็นผู้รับรองข้อมูลในส่วนนี้ค่ะ
ต้องไปใส่ที่ห้อง
เพราะว่าคือในการยื่นนะคะในแบบฟอร์มมันจะมีเนาะอยู่ชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ห้องไหนคือเราก็ต้องระบุหรือบางทีมันจะต้องระบุในสัญญาด้วยค่ะว่าเราอยู่ห้องเท่าไหร่
ไม่ตามมือมันจะต้องไปจะช่วยมัน
มติที่ประชุมว่ายัง
อืม
วันนี้แหละ
ไงคะวันนี้สองรายนี้ไม่มามติที่ประชุมจะรับรอง
แม่น
ไหมคะ งั้นหนูถามเนาะรับรองหรือไม่รับรองนะคะหนูขอเอาอันแรกก่อนนะคะรับรองไหมคะถ้ารับรองยกมือ
รับรองเปิ้นไปหากะเปิ้นเสียหายเหมือนกัน
ถ้าไม่รับรองค่ะไม่ แต่ว่าต้องมีเลขห้องมาแจ้งด้วยนะคะ
อันนี้
ให้เขาให้
ณวันนี้ค่ะณเวลาประชาคมนี้ค่ะ
สำหรับตัวของบ้านผมนะครับมันเป็นบ้านหลักเนาะสำหรับคนที่ไม่มามันเป็นห้องที่ตอนปลายก็เลย เขาไม่ได้มา ก็เลย จะถามว่าแล้วในส่วน
คือเขาจะไม่ได้เสียสิทธิ์นะคะขออนุญาตแจ้งอย่างนี้ก่อนเนาะคือเขาจะไม่เสียสิทธิ์แต่หมายถึงว่าเขาจะถูกเข้าประชุมในรอบถัดไปคือในรอบครั้งที่สองซึ่งมันจะต้องมีข้อมูลมาเพิ่มเติมเพื่อมาประกอบในการเข้าที่ประชุมรอบสองค่ะการที่เราไม่รับรองในวันนี้ไม่ได้แปลว่าพวกเราจะตัดสิทธิ์เขานะคะ
เขา อืม
ค่ะ
แล้วณวันนี้ก็คือ163ทั้งหมดต้องไป
เฉพาะสองรายนี้ค่ะ
เฉพาะคนที่อยู่ห้อง
ค่ะเฉพาะสองรายนี้คือณบ้านเลขที่นี้อะค่ะหนูก็เลยจะสอบถามในส่วนของที่ประชุมก่อนว่าที่ประชุมจะรับรองในส่วนของบ้านเลขที่163ที่เขาเช่านี้ไหมค่ะ หนูถามอย่างนี้ก่อนเนาะถ้าเกิดสมมติว่ารับรองหนูขอยกมือแต่ต้องมีเลขที่ห้องด้วย
อืม
เนาะถ้าไม่รับรองคือเราจะเอาเข้าประชุมในรอบถัดไปค่ะ
คือตอนนี้ผมจะถามกับตัวเองนะครับที่มันเป็นบ้านหลังที่มันไม่มี
ของพี่อ่ะไม่ซ้ำค่ะ ของพี่ไม่ซ้ำค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมจะไปแจ้งเขา
คือซ้ำอ่ะแค่สองรายชื่อค่ะ
ของใครบ้างครับ
ของจิตบรรจงกับแนบนิด
อ๋องั้นเดี๋ยว ให้เขามาแจ้งเดี๋ยวผมไปแจ้งเขาครับ ว่ารอบหน้าเขามา
งั้นมติที่ประชุมนะคะมติที่ประชุม เอาอย่างนี้ก่อนมติที่ประชุมตอนนี้คือเขาไม่มีเลขห้องเนาะเขาไม่มีเลขห้อง มติที่ประชุม รับรองไหมคะ ถ้า ไม่รับรองขอยกมือค่ะ ไม่รับรองนะคะเพราะในกรณีนี้ไม่มีเลขห้องค่ะ ถ้าไม่รับรองขอยกมือค่ะ
ก็ใส่เลขห้องเหียก็จบแล้วบ่
เพราะว่าเราจะเป็นผู้รับรองข้อมูลให้เขานะคะการที่เรายกมือคือการที่เรารับรองหรือไม่รับรองนะคะ ค่ะ
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเรารับรองบ้านใหญ่แล้วเหลือแค่ผู้เช่าสองคนที่ไม่ได้
คือบ้านใหญ่อะเขามีรายชื่ออยู่แล้วคือณตอนนี้เราขอรับรองเฉพาะ
เฉพาะเป็นเลขห้อง
ห้องเช่า
เฉพาะสองคนที่เป็นห้อง
ใช่ค่ะเฉพาะสองคนนี้ค่ะค่ะ เนาะเฉพาะสองคนนะคะคนอื่นไม่เกี่ยวนะคะตอนนี้เฉพาะสองคนนี้ก่อนเนาะ
เขายังมาเนาะสิทธิ์ของเขาอะ
ใครเห็นด้วยกับประธานชุมชนไหมคะเสนอความคิดเห็นได้นะคะ
ประธานบ้าน
ขออนุญาตนะครับเข้าที่ฟังเจ้าหน้าที่กลุ่มอู้และทางคุณอธิบายนะครับว่า ผมว่าเขารอรอบสองบอกครับ เพราะมันมีเลขที่บ่งบอกของเขาเพราะเจ้าหน้าที่ต้องบอกไปแล้วว่าต้องมีบ้านเลขที่มีห้องมีเลขห้องก่อนมันถึงถูกต้องแล้วเขาก็มาประชาคมกันรอบหน้านะครับรอบมารับรองรอบหน้ารอบนี้ถ้าเป็นผมคิดนะครับผมสามารถจะยกมือรับรองได้นะครับเพราะความชัดเจนมันจะมาเกิดขึ้นเตือนเนาะครับไอ้นี่บอก
อืม อืม อืม
พี่น้องน่าแสดงสบายใจกันทุกคนตัวว่ารับรองผิด ไปมันก็จะได้นะครับเอาความถูกต้องรอบหน้าดีกว่าครับเนาะ
อืม
ผมขอถามนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะไปแจ้งชื่อที่3นะครับแต่ผมขอ เขาเรียกว่ายังไง ลายลักษณ์อักษรหรือว่า อะไรก็ได้ครับที่ต้องไปแจ้งให้เขาว่าเขาจะต้องมายืนยันสิทธิ์ของเขารอบหน้า
หมายถึงตอนนี้ค่ะให้เขาไปแจ้งที่เทศบาลก็ได้ค่ะว่าเขาอยู่ห้องพักเลขที่เท่าไหร่
เข้าใจครับเพราะว่าเลขที่มันเป็น163เนาะกลัวถ้าเกิดรอบหน้าสองคนนั้นไม่มาปุ๊บมันจะเหมารวม163ผมก็เลย
มันเป็นคนละรอบกันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าของเขาเป็นเช่า ของเราเป็นบ้านหลัง
หลังๆเนี่ยก็เช่า
เช่าแต่เราก็มีสัญญาเช่าแยกกัน
ต้อง
ค่ะงั้นก็ให้เขาเช่าห้องพักค่ะ
ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะงั้นที่ประชุมนะคะที่ประชุมถ้าไม่รับรองสองรายนี้ค่ะขออนุญาตยกมือหน่อยนะคะ งั้นในส่วนของสองรายนี้นะคะเราจะเอาเข้าประชุมในรอบถัดไปนะคะเราไม่ได้ตัดสิทธิ์เขาเนาะแต่เราจะเอาเข้าประชุมในรอบถัดไปนะคะ
อืม
ค่ะบ้านเลขที่11คนแรกชื่อคุณมนตรี
ของยายลา
คุณอมราก็มากัน
เก่งสากร
ซ้ำอืม
มีไหมคะมาไม่เอ่ย ไม่มีค่ะเขาไม่ได้กรอกไป
เนี่ยตอนที่ปัจจัยแก้ขยะก็เหมือนกัน
แล้วก็คนที่สองชื่อนางสาวโซ ไรดา
11จะหลายคนเลย
อืม
มันบอกออกซอยบอกออกยังไง
แม่น
งั้นอันนี้มติที่ประชุมยังไงดีคะ
เนี่ยความรู้ตัวหน่อย
ยกยอดไหมคะ เนาะรอบนี้ใครไม่รับรองไม่เอารอบถัดไปนะคะขอมติที่ประชุมหน่อยค่ะ
ยกยอดไปเลย ค่ะ
ใครยกยอดถัดไปยกมือให้หนูด้วย
อืม เจ้ามันมีไหนมานะ <laughs> อยู่หมด
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณจะต้อง
หมด
หลังถัดไปนะคะบ้านเลข
ไปปากคำ
<laughs> คุณต้องให้กับคำนะ
ที่ 183/9นะคะ
183/9
183/9นะคะคนแรกชื่อคุณปัทมาพรค่ะ คุณปัทมาพรม่วงพิมพ์ค่ะ
มาแทนครับ
มาแทนเนาะคนที่สองค่ะนายวีรชนราชูวงศ์ค่ะ คนที่สามค่ะนางอนงทองดีค่ะ
มาแทนครับ
ขออนุญาตเชิญข้างหน้าค่ะ อันนี้อยู่บ้านเลขที่ 183/9 ถนนอนุวิถีนะคะ
มันต้องเอาเจ้าบ้านมายกมือ มารู้จักเนาะ
คนไหนมาแทนชื่อใครเอ่ย ของพี่มาแทนคุณอนงพี่มายืนตรงข้าง
เลยคือว่าคนต้องมา
ต้องมาค่ะ
ห้องเช่าห้องที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่
อนงอยู่ห้อง4คุณวีรชนค่ะ ห้อง7ของพี่มาชื่ออะไรเอ่ย มี4รายนะคะของพี่อยู่ห้อง1
นั่นแหละค่ะเจ้า ดีเจ้า
ค่ะมี4คนแล้วมีอีกคนนึงคุณปัทมาพรม่วงทิพย์3รายนี้ค่ะห้องพักอยู่ชั้นอะไรเอ่ย มีชั้นเดียวมีชั้น1ชั้นเดียวนะคะตอนนี้มีชั้น1ชั้นเดียวเจ้าของเช่านะคะคนแรกวีรชนผู้เช่าเองนะคะอยู่ห้องที่7ค่ะคนที่2นะคะ ตัวแทนของคุณอนงทองดีนะคะอยู่ห้องที่4นะคะ และคนที่3นะคะคุณสรวิทย์วรรณฤทธิ์นะคะอยู่ห้องที่1นะคะและมีคุณปัทมาพรม่วงคิมนะคะเป็นเจ้าของบ้านที่พักอาศัยอยู่ในนั้นนะคะหนูจะขอมติที่ประชุมหน่อยค่ะว่ามติที่ประชุมจะรับรอง4คนนี้ไหมคะ
แล้วรับรองไปเหี่ย
ถ้ามติที่ประชุมรับรองขออนุญาตยกมือหน่อยค่ะ
มีคนมาแล้วเหรอ
ค่ะ เพราะว่าอันนี้เจ้าตัวเขาสามารถมาระบุข้อเท็จจริงให้ได้นะคะ
อืม อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องจะเย่
สม พี่เขาชื่อ กันกมลนะคะพี่เขาอยู่ห้องที่1ค่ะ
เออ เอออันนี้เป็นร้านเสริมสวย
แล้วก็ของคุณยายจันสมสุภารัตน์อยู่
เฮาหันอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
ห้องที่ 2 ใช่ไหมคะ
เฮาหันอยู่แล้วเออ ใช่
มติที่ประชุมรับรองไหมเอ่ยถ้ารับรองขอยกมือหน่อยค่
รับรอง รับรองค่ะเออเอ็
เออของเรา
ะ
นดูเฮาหันเอ็นดูคน
รับรองเขาโห
เอ็นดูคนเฒ่า
ขอบคุณค่ะ
เจ้าเอ็นดูคนเฒ่า
กล้วยขนาด
แม่น
ถ้าเราไม่ได้กรอกข้อมูลเข้าไปนะคะ ข้อมูลมันจะไม่ได้ใส่มันจะดีดขึ้นมาเป็นบ้านรายการซ้ำเลยค่ะ
เรา เอาชุมชนเนี่ยรับรอง เออ
ดู
มันอยู่คนละจอกอยู่แล้ว
ที่มีบัตรประชาชนไหมคะ
แต่บางซอยเขาก็หมเขาก็ยกทุกคนเขายกกันยก ใช่มัน
แต่นี่บ้านน้องเปิ่นน่ะ
เออ
เออนี่บ้านน้องเปิ่นและอันนั้นก็บ้านญาติเปิ่นแต่อยู่ตั้งหน้าซอยป่ะ มันอย่างมาใจ
ใช้บ้านเลขที่เดียวกัน
เลขที่เดียวกันได้ใด
แล้วบ่มีทับกัน บ้านขยายอีกเนาะ
เออคนละตี้เจ้าไอ้ชาติเปิ่นอยู่ตั้งหน้าน่ะเนาะปี
ฮะ เจ้า
ไอ้ชาติอยู่ติดถนนใหญ่อะนะ
ค่ะ
แล้วเจ้าอยู่ในซอยในพุ่นซอยสองพุ่น
ช่วยรับรองให้ไปเนี่ยเพราะว่าเปิ้นก็ใช้ได้
แม่น
ค่ะอันนี้นะ
ถ้า
แม่นเจ้า
คะเจ้าตัวนะคะวันชาติสุวรรณยศนะคะ
บ่ อันนี้อย่างยายสมเนี่ยบ่มาอะ อย่างยายสมอะบ่
เจ้า
แจ้งว่าอยู่บ้านเลขที่ 19ถนนอนุวิถีนะคะส่วนคนถัดไป
มา บ่ฮู้เรื่อง เปิ้นบ่ฮู้เรื่องคนเฒ่า
นายมงคลมูลรัตน์นะคะอยู่บ้านเลขที่ 19 ซอย 2 ถนนอนุวิถีนะคะซึ่งอันนี้มันจะต่างหลังกันค่ะเนาะ
มันคนละตี้อยู่แล้วเนาะ เออ ต่างแล้วลูก
ขอสอบถามมติที่ประชุมค่ะมติที่ประชุมรับรองไหมคะ
คนละตี้แล้วเหรอ
รับรอง
รับรอง
ถูกต้องนะคะขอบคุณค่ะ
ถูกต้องอ่า
อยากจะให้เปิ้นทำ
ร้อยกว่าคนกันจ้ะ
อ๋อรับรอง
302 ราย นะคะที่เราจะรับรองในวันนี้นะคะ302รายตัด2รายที่บ้านเลขที่ซ้ำออกนะคะ
300 คน
ขอมติที่ประชุมค่ะถ้ามติที่ประชุมรับรอง302รายนี้ขอยกมือค่ะ
ยกมือค่ะเอ๊
เนี่ยยก
ยกให้หมด <laughs> ยกให้หมด <laughs> ยกให้หมดเป็นหลักฐานเนอะ
เอออันนี้ยกของเฮาแล้วเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะสรุป
ค่ะ
300 ปลายเนี่ย
คือเรารับรองในมติที่ประชุม302รายนะคะและไม่รับรองจำนวน4รายนะคะ
ยก รถไฟก็ปิดบ้านด้วย มีอย่างแล้วกันเขา
ขนม
เจ้า
ไปกินข้าวกินอะไรได้ก่อน เดี๋ยวเพิ่นจะบอกพี่
นั่งก่อนนะ <laughs>
ข้าวแล้ว เจ้าเราไม่ได้กินจ้ะนะ เปิ้น